วันนี้เราไปบุกโรงงานดีโด้กันครับ ตอนเด็กๆหลายคนเรียกดีโด้เหมือนผมแน่ครับ น้ำส้มคุ้ม 3 บาท 5 บาทให้อย่างเยอะ เขาอยู่มา 30 ปีแล้วนะ ปัจจุบันนะครับเขามีทั้งขนาดใหม่รสชาติใหม่เต็มไปหมดเลยนะ แต่ก็ยังมีขนาด 3 บาท 5 บาทเหมือนเดิมด้วยนะครับเขาไม่เอากำไรหรือไง สารภาพเลยตอนแรกพอราคาเขาถูกจะจัดเนื้อออกมาก็นึกว่าโรงงานเป็นแบบกิ๊กก๊อกกรอกเองหรือเปล่าวะ แต่พอเข้ามาปุ๊บโคตรโหดเลยครับ เครื่องจักรที่ดูไฮเทคเหล่านี้ สามารถผลิตได้ปีละ 250 ล้านขวดเชียวนะ ตั้งแต่ขั้นตอนผสมสูตรความลับต่างๆนะครับ ขั้นตอนบรรจุอย่างว้าวอ่ะผมชอบดูภาพนี้มาก ตุบชะอืดตุบชะอืดขั้นตอนการฆ่าเชื้อแปะฉลาก การแพ็คการส่ง ความยิ่งใหญ่กับน้ำผลไม้ที่เริ่มต้นแค่ราคา 3 บาทเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนจะต้องตกใจเหมือนผมแน่ๆครับ อาสาพาไปหลง บุกโรงงานดีโด และเฮ้าก็มาถึงนี่แล้ว โรงงานเขาอยู่ที่บ้านแพ้วสามพรานนครปฐมก่อนเข้าไปข้างในฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยนะจ๊ะคนเก่ง
เมื่อกี้ไปเคลียร์กับคนข้างในมาแล้ว ผมขอว่าขอดูทุกอย่างได้ป่ะแล้วเขาอนุญาตให้เราเข้าไปดูค่อนข้างลึกมากเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่าดีโด้อะขวดละ3 บาท 5 บาทที่กินตั้งแต่เด็กเนี่ยเฮ้ยมันอลังการเยอะกว่าที่เราคิดเยอะมากๆเลยครับ
โรงงานดีโด้เนี่ยใหญ่ 145 ไร่เชียวนะ ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วก็เริ่มผลิตที่นี่นั่นแหละ ปัจจุบันมี 4 อาคาร ซึ่งอาคารสีที่เราจะพามาเนี่ย เป็นอาคารหลักในการผลิตนั่นเองแล้วคนดูจ๋า สวัสดีครับทางไปหม้อต้มอยู่ไหนครับ
หนูจะไปทำอะไรลูก
ผมจะไปแช่ออนเซ็นครับ
4 นาทีน่าจะสุกพอดีจะบ้าเหรอ
เยอะน่าจะเข้าไปข้างในครับ
และมื้อนี้เราได้เจอตัวละครลับ
ใครว่ากล้องเต็มไปหมดเลยนะครับ อ๋อไอ้เจ้าสองคนนี้ครับอยากเจอมานาน โจอี้ภูวศิษฐ์กับเบิ้ลปทุมราช อ๋อเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
Predator อะไรนะ
พรีเซนเตอร์ครับ
มาทัวร์โรงงานเนี่ยคือดีโด้เขาก็มีพรีเซนเตอร์ใช่ไหมผมก็เลยบอกเฮ้ยชวนมาอยู่ด้วยกันที่เป็นทัวร์โรงงานด้วยกันเพราะว่าปกติคนเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เคยมาเห็นโรงงานหรอกว่าสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เขาผลิตกันยังไงครับก็เลยบอกเฮ้ยชวนมาดินี่คือเบิ้ลปทุมราชกับโจอี้ภูวศิษฐ์นะ รอไป ติดตามได้ครับ อย่าลืมมาสนุกกันนะครับ ชิงตัวมาได้แล้วครับสองหนุ่มพรีเซนเตอร์พี่ชอบมากเลย
อะไรฮะ
นะครับ
เฮ้ย
โอ้ยสวยมากเลยครับ
เบิ้ลกับโจอี้ครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย ไอ้นี่ก็ตลกไปหมดทุกอย่างเลย
คนดูรู้ป่ะนี่ความฝันผมเลยนะ วันหนึ่งผมอยากแบบเป็นพรีเซนเตอร์ใส่ทองเงี้ย <laughs> โคตรเท่
ไอ้นี่ตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์มาคือกี่นานแล้วนะ
โอ้ยเป็นมา10 ปีแล้วมั้งเนาะ10 กว่าปีแล้วแต่ว่า
ไม่ถึง กี่เดือนเอง
ไม่แต่เพิ่งมาตกลงสัญญากันได้ปีที่แล้ว
อ๋อจริงเขาเล่นกันมานานแล้ว
จริงดีลกันมานานเหมือนแบบนักฟุตบอลแบบช่วง free agent เนี่ยยังไม่ได้มาคุยอะไรก็คุยล่วงหน้า
ถามจริงคือตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเคยรู้ป่าวว่าไอ้น้ำดีโด้เนี่ยมันผลิตยังไง
ครั้งแรกนะมาเนี่ยครั้งแรกไม่แต่เขา
ครั้งแรกครับครั้งแรก
แปดเก้า
บอกว่าพื้นที่ที่นี่คือแบบ 20,000 กว่าไร่คำถามได้ที่อยู่ในหัวเลยไปสร้างทำไมใหญ่ขนาดนี้
มันใหญ่ไงโรงงานคือดีโด้เนี่ยเขาอยู่มา
ตอนแรกเราคิดว่าดีโด้คือแบบโรงงานอาจจะไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่า50 ตารางวาเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยก็ได้แล้ว
เอาจริงๆนะโจอี้พี่ตั้งแต่กินดีโด้มาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันเขาอยู่มา30 ปีเนาะคนดูเขาจะไม่รู้ว่าจริงๆลายผลิตเขายิ่งใหญ่มากเดี๋ยวนี้ค่อยๆพาทัวร์เนี่ยไปด้วยกันตอนนี้เราอยู่ในโซนที่มันเป็นเหมือนแบบ Wall of Fame Hall of Fame คือก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างเริ่มกำเนิดมายังไงครับ
โอ้ ยแบบโคตรโอ้โห นี่
รูปเหล่านี้เป็นรูปที่ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เริ่มที่อาคารหนึ่งอาคารเดียว ซึ่งพี่พนักงานคนสวยคนนี้ปัจจุบันกลายเป็นอาเหลามาที่มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไปแล้ว ใครเป็นลูกเป็นหลานคอมเมนต์มาบอกหน่อย โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยเจ้าของเขาคิดว่าอยากให้ทุกคนได้ลองกินน้ำผลไม้แสนอร่อยในราคาที่จับต้องได้ ก็เลยเป็นที่มาของน้ำผลไม้ 20% นะที่ขายราคาเริ่มต้นแค่ 3 บาท โดยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนำเข้าจากบริษัทชั้นนำทั่วโลกเลยนะ
พูดถึงดีโด้ในความทรงจำวัยเด็กของพี่นะมันคือน้ำส้มคุ้มเด็กๆแถวบ้านพี่จะเรียกน้ำส้มคุ้มเพราะว่า3บาทเมื่อก่อนแล้วก็5บาท400มิลลิลิตรนะสมัยก่อน30ปีที่แล้วครับแล้วทุกวันนี้ก็ยัง5บาทแล้วความทรงจำแรกของพี่เลยคือสมัยก่อนมันเจาะยากมาก มันเจาะไม่เข้าใช่ไหมพี่ก็เด็กทุกคนเคยดิเราต้องฟันหน้านะ
อืมใช่ใช่
งัดงัดงัดแล้วพี่เสียฟันน้ำนมซี่แรก
ฟันหน้า จากดีโด้
จากดีโด้
นี่พรีเซนเตอร์คนที่3ต้องมาแล้วเหรอขนาดนี้
อืม
อยากรู้ไหมมันเจาะยากทำไมเจาะยากพี่ผมอยากรู้เลยสมัยก่อนเนี่ยทำไมมันถึงข้างบนมันเจาะยากมาก
คือว่าเราป้องกันไม่ให้มันรั่วตอนนั้นน่ะมันมีการขนส่งมีอะไรพวกเนี้ยการขนส่งค่อนข้างไปไกลต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
เผื่อเขาโยนอะไรเงี้ย
ครับเผื่อมีการโยนอะไรเราก็เลยใส่ฟอยล์ให้มันหนาขึ้น เราเคยใช้ฟอยล์บางแต่ว่าปรากฏว่ามันรั่วตอนหลังเราเลยแก้ปัญหาใช้ฟอยล์หนา
โอ้คือพัฒนาควบคู่กัน
เจาะง่ายอะไรเงี้ย
อันนี้คือสำหรับผมก็มีที่มาเหมือนกันผมเรียกหวานเย็นดีโด้นะ
หวานเย็นดีโด้
เพราะว่าผมต้องเอาไอ้ที่เป็นขวดน่ะจ่องมันจะเป็นถ้วยใช่ไหมถ้วยดีโด้อะ
มีเป็นถ้วยมีเป็นขวด
ใช่ถ้วยแล้วก็จะไปแช่ในช่องฟิตกลับมาจากโรงเรียนก็จะมาแคะกินบางทีเปิดช่องฟิตมามันแข็งมากมันตกแตกมันเหี่ยที่พื้นใช่ไหมล่ะแล้วก็
เออมัน
เหี่ยแปลว่าอะไรวะ
หยิบมากินคือหล่น
มันหล่นครับมันร่วง
ความทรงจำของคุณเรื่องดีโด้คืออะไร
ของผมก็แบบเวลาเผ็ดๆกินอาหารเผ็ดๆอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็คือผมกินดีโด้ตั้งแต่อยู่มหาลัยผมก็ยังกินอยู่แบบว่าผมเป็นคนติด
อันนั้นคือช่วยกินเรื่องแห้งเหล้า เพราะว่าช่วงมาแล้วมันอยากได้ความ
คือมันตกคือแบบว่ามันเข้ากับทุกๆที่เราเป็นนะครับไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะเผ็ดจะเป็นอาการอะไรสดชื่นหมด
ซึ่งโซนนี้เองนะมันอยู่ชั้น 2 ใช่ป่ะเราก็จะมองลงไปเห็นทุกการผลิตครับ ตั้งแต่การผสมการต้มการบรรจุนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับ แต่ผมเพิ่งรู้ว่า เฮ้ยดีโด้เขาไม่ได้มีแค่น้ำผลไม้อย่างเดียวนะ
เคยไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เขาจะมีการโชว์ตู้กระจกเวลาที่ไปเก็บหรือว่าไปสามารถขุดเจอกระดูกไดโนเสาร์
มีกระดูกอยู่ข้างในมีทราย
นี่เป็นดีโด้ที่เราขุดได้จากหลังบริษัทที่พนักงานไปฝังไว้หลังจากที่
วาซิล เขาผลิตมาจากข้างๆนี้
อ๋อเหรอ
ใช่อันเนี้ยเมื่อก่อนขวด5บาทตอนนี้ก็ยัง
5 บาท
5 บาท
5บาทเท่าเดิม
เฮ้ย
สุดมาก
นี่3 บาทนี่5 บาท
เท่าเดิม
ยังเท่าเดิม
โหยคือแบบ
ครับ ตั้งแต่3
ก็
ไม่แล้ว
คือแบบไม่เอากำไรแหละ
โอ้ผู้ชมคือเท่าเดิมไม่ว่านะแต่มีการปรับปรุงเปลี่ยนรสชาติมีการเสริมเติมแต่งเหมือนโรงงานของเราพัฒนาขึ้นผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสามารถสร้างรสชาติให้ระดับสู่สากลแต่รสชาติเปลี่ยนราคายังเหมือนเดิม
พี่เข้าใจแล้วที่เป็นผู้บริหารพี่ก็จ้างมึง
ผมอ่านมาเยอะพี่
คือคนดูเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็จะคุ้นเคยกับแบบนี้เนาะอันเนี้ยโจอี้จะคุ้นเคยอันนี้มันคือไอซ์ติ๊กมันก็คือไอ้แท่งป๊อกป่ะ
ที่เราแช่แล้วก็แบบหักแปะแบ่งกันเนี่ย
แบ่งได้แค่ต้องฟรีซ
แต่ว่าไอ้สุดท้ายจะได้ที่ถุงว่าไอ้ที่สองหักปุ๊บมันจะปุ๊บออกมาตอนนี้ นี่ก็บอกว่า เราตอนหักปุ๊บมันไอเนี่ยได้กินก่อนแต่พอเหลืออันนึงจะหักไอ้ไม่ได้เดี๋ยวทั้งสองคน
หล่นพื้น กูว่าวันนี้ไม่จบหรอก
มาพี่ไปเดินต่อ
เฮ้ยมึงกลายเป็นเจ้าของรายการแล้วเนี่ย
ก็ของรายการวะเนี่ย
แล้วก็ได้เวลาที่เราจะได้เข้าไปดูในไลน์ผลิตแล้วจ้าคนดูจ้า ตรงนี้เป็นอาคารสี่นะ มีพื้นที่ 20,000 กว่าตารางเมตร
อันนี้คือคนนอกเข้าไม่ได้ คนทั่วไปน่าจะไม่เคยเห็นนะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเอาจริงนะจากความคิดส่วนตัวพอน้ำส้มมัน3 บาท 5 บาทพี่ก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะผลิตง่ายๆกว่านี้แต่ว่านี่เครื่องจักรหลายๆอย่างเนี่ยมันน่าจะเป็นร้อยล้านพันล้านครับแล้วก็เทคโนโลยีเขาแบบน่าสนใจมากเข้าไปไหมเข้าไปข้างในกันไหม
ครับพี่
ไม่เคยมาทัวร์โรงงาน
พี่ครับนี่ครั้งแรกกับพี่เลยเนี่ย
มันต้องเราจะต้องเปลี่ยนชุดกันเยอะแยะเพราะว่าคือการเข้าโรงงานเนี่ยก็ต้องควบคุมความสะอาดโจอี้เคยมาปะ
ไม่เคยเลยครับครั้งแรก
ไม่เคยเข้ามาแบบสักโรงงานเลยไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่อะครับ
เขาอยู่โรงงานอยู่แล้ว
เอ้าโจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีวีวะทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
พี่ปุ้ยจะพาเราเข้าไปข้างในครับพี่ปุ้ยเป็นอะไรครับ
รับผิดชอบในส่วนของผลิตครับ
เป็นลายผลิตใช่ไหมครับ
แผนกผลิตครับ
ซึ่งมีทั้งหมดกี่โซนครับที่เราไปกัน
วันนี้จะเข้าในส่วนของผลิตลายขวด PET เป็นหลักสำหรับโรงอาคารนี้ก็ผลิตที่เราทราบอยู่คือเป็นขนาด 450 กับ 225 ml นะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วอันนี้คือก่อนเข้าไปเราต้อง
โอเคจากนี้เปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวแค่ใส่เน็ตแล้วก็ใส่เสื้อตัวคลุมเราจะมีให้อยู่แล้ว
ใส่ รองเท้า
เพราะว่าก่อนเข้าในลายผลิตแน่นอนที่สุดตามหลักที่เราใช้อยู่คือ GMP และ HACCP ที่เป็นการควบคุมเรื่องของสุขลักษณะ
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ได้ครับมา
จะแต่งตัวหล่อมาทำไมวะ ต้องใส่ชุดคลุมอยู่ดี <laughs> น้องทุกคนก็ต้องใส่ชุดคลุมแบบนี้แล้วก็หมวกคลุมอาบน้ำนะ บุกโรงงานหรือไปซาลอนวะเนี่ย แล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ ตามขั้นตอน
หน้าตาประหลาดนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นลิฟต์ครับ
ไม่ใช่ครับ ก็เป่าความสะอาด
อ๋อนึกว่าเป็นลิฟต์ให้เราไป
เรียกกันง่ายๆเป็นตู้ air shower
ไม่ใช่ลิฟต์เนาะ
ไม่ใช่เชิญเลยครับ
เข้าพร้อมกันนะครับ
ได้ครับ4คนได้ครับ
จะออกไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็จะหมุนตัวครับหมุนเพราะว่าเวลาฝุ่นเฟินอะไรจับมันจะได้
นี่ทำถูกครับลูก
แล้วก็เดี๋ยวเปิดประตูออกนะครับ
อ๋อเปิดออกทางนี้เลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราจะเข้าทางครับ
คุณดูครับหลังจากนี้นะเป็น
อันนี้เป็นบ่อคลอรีนนะครับแต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอ
ไปเข้าไม่ได้แล้วครับ
ตากล้อง
อันนี้คืออะไรกันครับเนี่ย
ต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนในเข้าของกระบวนการห้องผสม
ห้องผสมก่อนนะ
ครับแล้วก็จะไปกระบวนการฆ่าเชื้อตามเลยเลยครับ
อันนี้กล่องอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครับผมเป็นกล่องฝาที่เตรียมเอาไว้
ฝาลิ้นจี่ของเรา
เรามาเลือกว่าใครเราจะได้ทองฝาไหนเนี่ย
เขาแจกทองผ่านฝาเหรอ
ใช่ครับใต้ฝา
หยิบเป็นถุงนึงมันน่าจะได้ทองสี่เส้นนะ
นี่
ไม่ได้ครับอยู่ในพื้นที่ควบคุม
ต่อโจ
ไม่ได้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 
แต่โจอี้มาตรงนี้นะครับเป็นห้องผสมนะครับผสมพันธุ์นั่นเองแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ผสมพันธุ์
หอมมาก
ใช่เนาะ
ผสมวัตถุดิบอะไรต่าง
เอามาผสมกันให้ได้น้ำดีโด้ที่ได้คุณภาพ
ใช่แล้วเชิญเลยครับ พักครับ
เปิดมาปุ๊บ โอ้โห
ยิ่งใหญ่จริงครับ นี่คือแทงผสมนะ ซึ่งเขาก็จะผสมทุกอย่างจากตรงนี้เลยจ้ะ ซึ่งอันนี้เป็นลายผลิตแบบขวดนะครับ ผลิตได้วันละล้านขวด หรือว่าปีละ 250 ล้านขวดนะ มี 2 ลายผลิตด้วยกันนะครับ ย้ำว่านี่ยังไม่รวมแบบบรรจุกล่องนะครับ เป็นแค่แบบขวดอย่างเดียว ในนี้เขาเป็นเครื่องจักรนะ เสียงก็จะดังนิดนึง
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือแบบเป็นท่อมีแอร์
ท่ออะไรฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับพนักงานเนื่องจากว่าบางทีมันร้อนเราก็จะมีคล้ายๆว่า air support เฉพาะจุด
โอ้โห
เป็นเย็นๆให้
ใส่ใจรายละเอียด
ดีนะดีนะ
เพราะว่าข้างในมันจะเป็นระบบปิดหมดละ
ผมอยากรู้แล้วไอ้เวลาอ่านฝาขวดมันมีคำว่ากรดอันนั้นอ่ะกรดอะไรนะครับเขาจะบอกว่าส่วนผสมอะไรบ้างอะไร
อ๋อ
มันมีอะไรบ้าง
มันจะมีน้ำตาลน้ำผลไม้เข้มข้น
ใช่ครับ
มันจะมีน้ำตาล
ครับ
สารแทนความหวานแล้วก็จะมีกรดพี่สงสัยมันคืออะไร
ครับ
กรดอะไรนะครับที่
เป็นกรดซิตริกเฉยๆเป็นผงครับเพราะว่าบางทีให้แบบคล้ายๆลักษณะแต่งเจือกลิ่นอะไรแบบทั่วๆไปที่เขาใช้กันอยู่แล้ว
มันเป็นผงเนี่ย
แต่ว่าเป็น food grade เนาะเอาไว้
เป็น food grade อยู่แล้วครับ
ซึ่งทำไมต้องใส่กรดอะอยากรู้ครับ
เป็นที่สูตรแต่ละสูตรดีกว่า
ความลับ
ความลับ
อันนี้แอบถามมานะ วัตถุดิบหลักที่เขาเอามาใส่ให้เรากินเนี่ย ความน้ำผลไม้ 20%เนี่ยเขาก็ต้องมีน้ำผลไม้เข้มข้นที่เรียกว่า concentrate เนาะก็เป็นผลไม้จริงๆนี่แหละครับ อย่างส้มเนี่ยก็นำเข้าจากบราซิลนะ เป็น top 10 เรื่องของส้มนะ ลิ้นจี่เป็นลิ้นจี่จักรพรรดิเขาเลือกวัตถุดิบคัดสรรแบบโอ้โหดีมากอะสตรอเบอรี่มาจากอิสราเอลองุ่นขาวมาจากอาร์เจนตินาและบางผลิตภัณฑ์ที่เขามีนมเนี่ยเขาก็นำเข้านมผงมาจากฮอกไกโดนะ นั่นคือผลไม้จริงใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีส่วนผสมเป็น natural flavor หรือว่าการเจือกลิ่นเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็นำเข้าจากโรงงาน Flavor House Top 3 ของโลกครับ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันครับ โคตรโหดเลย
ไอ้แท้งใหญ่เนี่ย
แทงใหญ่นี่คือตัวนี้ก็จะเป็นพวกน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็เป็นน้ำที่เอามาเข้าคลุกเคล้ากันไป เพื่อให้ได้ปริมาตรตามจำนวนแบบที่
อ๋อจะผสมในนี้นะ ก็คือแบบ
mixing tank นั่นเอง
แท้งหนึ่งนี่มันกี่ลิตรอะพี่
20,000 ลิตรครับ
มีทั้งหมดกี่แท้งครับ
ลายนี้มี3แท้งด้วยกัน
3แท้งก็
ก็จะอยู่2ลายก็จะมีอยู่6แท้งแต่มันแยกลายอย่างที่คุณว่านไฉทราบ
วันหนึ่งเนี่ยผลิตได้ประมาณกี่ลิตรอะพอทราบนะ
ของลายรวมกันนี่ประมาณ1 ล้าน 1 ล้านขวด
ล้านขวดล้านขวดเป็นล้านเลยพี่
ถึงเราจะทราบว่าลายนี้600 ขวดต่อนาทีหมายความว่าอัตราในการบรรจุขวด600 ขวดต่อนาทีเพราะฉะนั้นชั่วโมงหนึ่ง36,000 ขวดนะครับเราเดินก็ประมาณ20 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นลายหนึ่งมัน 700,000 ขวด 720,000 อยู่แล้วอีกลายหนึ่งก็อีกประมาณ 350,000 เพราะว่าลายหนึ่งมันจะ225กับ450มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นแน่ๆ1 ล้านขึ้นก็จะมีอยู่2ลายด้วยกันที่เราเห็นอยู่มี2ลายนะมี2ลายนะไม่ใช่แค่ลายเดียว
พอดูเคลียร์ใจกันก่อนคือลายผลิตเนี่ยครับมันจะหนึ่งลายเนี่ยมันก็จะแบบว่าผสมแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้เขามีทั้งหมด2ลายด้วยกันครับก็คือแถวหนึ่งเนี่ย
ในลมเย็นเป็น
แล้วก็มี2แถวนะครับมี2ลายผลิตเราก็จะส่งตรงมา เย็นไหม ส่งไปไหนต่อพี่
เมื่อเสร็จแล้วคุณภาพต่างๆได้ทาง QC จะเป็นคนเช็คสเปคแบบว่าเช็คคุณภาพก่อนที่จะมาฆ่าเชื้อจุดนู้นเดี๋ยวไปที่เครื่องฆ่าเชื้อในโซนนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่องฆ่าเชื้อที่เราทราบกันอยู่หรือเครื่องพาสเจอไรส์นั่นเองที่เราคุยกัน
จากเป็นน้ำนะผสมมาแล้วเขาก็จะมาฆ่าเชื้อด้วยระบบ พาสเจอไรส์
พาสเจอไรส์ครับผม
ให้ความร้อน
ใช้ความร้อนในการ heat ในการฆ่าเชื้อแล้วก็ cooling ลงมาอีกนิดนึง
อุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณ
ตอนนี้ที่เราบรรจุอยู่ก็ประมาณ 70 องศา 70 ถึง
ครับ
72
พอฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่มี
มันไม่มีแน่นอนครับใช่ครับใช่ครับ
แบคทีเรียต่างๆนะครับ ลงไปตรงนี้นะ
ครับก็จะเป็นฆ่าเชื้อแบบตัว tubular นี่เรียก
มันทำงานยังไงอะครับ
หลักการก็เราก็ใช้ความร้อนในการแบบเพิ่มอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นภายในท่อก็จะมีการแลกเปลี่ยนความร้อน ความร้อนที่เราได้ก็ได้จะมาจาก steam นั่นเอง steam หรือไอน้ำมาแลกเปลี่ยนกันน้ำจากอุณหภูมิแค่นี้แลกเปลี่ยนกับความร้อนแค่นี้ก็แลกเปลี่ยนกันในการฆ่าเชื้อ
อันนี้เหมือนเครื่อง ครับ เราจะเห็นว่าคนในลายผสมเนี่ยน้อยมากคนน้อยมากมีคนทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณ4 คนเต็มที่ครับ
อันนี้ทัชสกรีน
อุ้ย จะไปแตะ แต่อย่างน้อย
เดี๋ยวไปต่อไหมไปต่อข้างหน้า
ไปต่อครับ
อ๋อห้องนี้ไม่ใช่หรอกเสียงดังมาก
ครับผมฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปห้องบรรจุต่อเลย
ไปต่อ
ระหว่างเดินไปเนี่ยผมก็คุยกับพี่ปุ้ยไปเนาะว่าพวกรสชาติที่มีเยอะแยะไปหมดเนี่ยเขาคิดค้นกันที่ไหนยังไงอ๋อเขามีอาคารวิจัยนะครับก็ใช้คิดค้นพัฒนาสูตร มีเป็นห้องแลบแบบนี้นะที่เขาจะปรับปรุงพัฒนาสูตรคิดค้นรสชาติใหม่ๆ ซึ่งก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็อุปกรณ์แบบโหดมากไฮเทคมาก อันนี้เขาเรียกว่า homogenizer เป็นเครื่องตีไขมันให้ไขมันกระจายตัว ใช้กับคนได้ไหมครับช่วงนี้พุงใหญ่อันนั้นน้องต้องไปคลินิก แล้วตีไขมันทำไมครับก็บางผลิตภัณฑ์ของเราเขามีนมผสมใช่ไหมเครื่องนี้ก็จะช่วยลดขนาดเม็ดไขมันในของเหลวเพื่อไม่ให้ไขมันเนี่ยมันลอยขึ้นมาอ๋ออย่างนั้นเองนะครับแล้วก็มีเครื่องชั่งสีตำแหน่งที่แสดงความละเอียดพิถีพิถันในการพัฒนาสูตรอ๋อเขามีการควบคุมปริมาณน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับรู้ดีจังใช่พอน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์เนี่ยเราก็จะได้เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพอยู่บนบรรจุภัณฑ์และนี่คือนักชิมเหรอครับใช่นี่คืออาชีพที่คนไม่เคยรู้จักอันนี้เขาเรียกว่า panelist นะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการชิมห้องนี้เขาเรียกว่า sensory เฮ้ยเจ๋งมากเลยคนดูไม่เคยเห็น <laughs> เราจะเห็นว่าผนังของห้องเนี่ยเป็นสีขาวใช่ไหมครับเขาต้องเป็นสีขาวนะเพื่อไม่ให้สีของตัวอย่างที่ต้องการทดสอบเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมแล้วก็จะมีไฟสีต่างๆอันนี้เขาก็ใช้เพื่อบดบังสีของผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อการทดสอบนั่นเอง
โอ้ย
อันนี้มันยังอะไร
อันนี้
คือยังครับ
โอเค
อ๋อฝาตัดฝาบอก
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่คือ preform ที่เรียกง่ายๆเรามีเครื่องเป่าขวดเอง
นี่คอขวดเหรอ
ขอจับหนะครับ
อันนี้คือขวดเหรอครับ
อันนี้เป็น pattern ก่อน
อุ้ยก็เจ๋งว่ะ
เป็น preform ใช่ไหมครับก่อนที่จะเป็นขวด
เดี๋ยวเขาดูอันนี้คือขวดนะ
นี่คือขวดเหรอ
แต่ขวดใหญ่ใช่ขวดใหญ่
ไม่หมายถึงว่าอันนี้คือไปเป่าให้เป็นขวด
เป็น preform ใช่ครับผม
อยากมันมีภาพตอนที่ผมเห็นไหม
เอ้า
มีครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปดู
และไอ้ตัวนี้ก็คือผลิตเองเหมือนกัน
ตัวนี้จะของนำเข้ามาก่อน
เดี๋ยวนิ้
อ๋อไอ้ที่ไหน
วติดในนี่ซวยอีก
ต้องขึ้น
หาหมอนะ
บุกโรงงานมาหลายที่เพิ่งเคยเห็นที่นี่ครับเป่าขวดเองคืออีขวดจิ๋วๆเมื่อกี้ครับเขาเรียกว่า preform นะรูปร่างเหมือนหัวนมเทียม <laughs> ไม่ใช่ไอ้ขวดจุกนมเขาเรียกว่าอะไรนะตายแล้วว่านไฉเรียกหัวนมเทียม <laughs> จากเล็กๆนะครับเขาก็จะมาเป่าใช่ไหมกลายเป็นขวดใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยโคตรเท่เลยโดยเขาจะใช้ความร้อนนะครับเป่าฟึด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 ขึ้นมาแบบนี้อันนี้เขาบอกว่าแทบจะไม่มีโอกาสปนเปื้อนเลยนะครับสะอาดมากๆส่วนอันนี้นะครับเขาเรียกว่าทำหน้าตื่นเต้นเกินเหตุผมบอกไอ้น้องสองคนว่าเฮ้ยช่วยทำหน้าตื่นเต้นหน่อยพี่จะไป insert ก็ทำหน้าแบบนี้มา <laughs> ซื่อจังวะ น่ารัก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝาขวดนะ ก็จะอยู่ในระบบปิดทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดจะถูกส่งต่อมาเลยนะ เป่าขวดบรรจุ แล้วก็ปิดฝาขวดอย่างรวดเร็วทำให้ไร้โอกาสในการปนเปื้อนเลย อันนี้ผมค่อนข้างตกใจมากเลยครับ จากพลาสติกเล็ก ๆ แบบนี้นะ เสี้ยววินาทีเป็นแบบนี้แล้วนะครับ จากขวดแค่นี้กลายเป็นเท่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาผลิตรสลิ้นจี่กันอยู่นะ ซึ่งผลิตได้ 600 ขวดต่อนาทีหรือว่า 36,000 ขวดต่อชั่วโมงเลยนะ และห้องข้างๆนะครับเป็นห้องบรรจุส้มสายน้ำผึ้งคล้ายๆกันเลยครับ เมื่อกี้เป็นลิ้นจี่ใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำส้ม โอ้โห มันเท่จริงๆอ่ะป๊บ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 ตั้งแต่ขวดเปล่านะวิ่งมาตามสายพานครับแล้วก็บรรจุน้ำส้มลงในขวดปิดฝา 2 ลายเนี่ยรวมกันมีกำลังผลิตวันละ 1 ล้านขวดนะครับ และเครื่องจักรเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากสถาบันต่างๆนะมีมาตรฐานได้คุณภาพตามหลักสากลครับ คิดเล่นๆราคาเท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะหลายล้านอยู่เนาะ
คือฝาที่ทุกคนเห็นนั้นไม่ใช่ฝาธรรมดานะครับ มันคือฝาที่ผมกับโจอี้กำลังโปรโมทเรื่องของกิจกรรมแจก QR code ใต้ฝาดีโด้ครับ
อ๋อที่คุณใส่ทองใช่ไหม
เฮ้ยที่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่มีความลับของทุกคนทั่วโลกที่อยากได้ทองคำอ่ะถ้าผมเอากลับบ้านให้คนละ10 ฝา แล้วก็คุยกับทางทีมงานอ่ะ
ถอดออกผมมันติดนิ้ว
เอามาติดเดี๋ยวแป๊บนึงครับเคลียร์ให้
เล็กๆแล้วมันใหญ่ขนาดเฮ้ยเราไอ้ระบบแจกทองเขาทำไง
ก็เอามือถือครับสแกนQR code ใต้ฝานะครับ
ใช่ครับลุ้นทองคำทุกสัปดาห์ครับและทองคำของเรานะมูลค่ากว่า
ทุกสัปดาห์
4.5 ล้านบาททุกคน
เยี่ยมสคริปต์เองนี่แน่นมาก
ที่สำคัญนะใครที่อยากจะดูใครที่อยากจะติดตามข่าวสารครับความเคลื่อนไหวโพสต์ทุกวันครับติดตามได้ทาง Facebook ดีโด้ครับผม
อย่างนี้เนี่ยผมเป็นผู้บริหารผมมาจ้างพรีเซนเตอร์ตลอดชีวิตอะไปต่อไหมห้องนี้นะที่เราถัดมาจากเมื่อกี้ที่เขาบรรจุกันเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ห้องนี้ก็จะเป็น
ห้องที่ใช้ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบคุณภาพขวดนะคะก่อนที่จะบรรจุว่าได้คุณภาพหรือเปล่า เป็น QA ตรวจวัตถุดิบประกันคุณภาพนะคะ ดูว่าขวดเนี่ยได้คุณภาพไหมก่อนที่จะบรรจุนะคะน้ำผลิตภัณฑ์ลงไป
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้นะคะทาง QA ก็จะมีการตรวจนะคะ ตรวจวัดทั้งในส่วนของน้ำหนักแล้วก็ dimension ต่างๆ แล้วก็ตรวจวัดความหนาขวดด้วยว่าได้คุณภาพหรือไม่
เราต้องวัดออกเพราะว่ามันเป่าเองเนาะก็ต้องเรียกว่า
ถูกค่ะ
QA ก็คือก่อนที่จะไปบรรจุ
ใช่ค่ะ QA ตรวจวัตถุดิบเพื่อรับประกันว่าขวดทุกขวดเนี่ยได้คุณภาพก่อนที่จะมี fill น้ำผลิตภัณฑ์ลงไปค่ะ
อันนี้เหมือนวัดส่วนสูงเด็กอะว่า
และวิวดีมากเลยนะนั่งอยู่ตรงนี้กระจกออกข้างนอกมองไปเห็นกำลังมีการบรรจุขวดไหลลื่นตรงสะพานสายพานไหลผ่านไปแล้วก็ท่องไว้ในใจลงมาตรงนี้ปุ๊บนี่ฮะเขาก็จะซื้อหวยใต้ดินกัน
ลายผลิตนะ อ๋อนี่ไม่ได้ทำงานนะอันนี้คือจดตัวบนตัวล่าง
คิดเลขคิดเลข ซึ่งถ้าขวดไม่ได้คุณภาพอะค่ะ เวลาบรรจุเสร็จขวดออกมาจะเสียรูปนะคะ แล้วก็จะวิ่งบนสายพานไม่ได้จะล้มเลย ตัวนี้คือเครื่องวัดความหนาขวด เราจะต้องวัดว่าความหนาทั้งสามส่วนนะคะ
อ๋อนี่เหรอเฮ้ยนี่คือเครื่องวัดความหนาขวดครับ
ใช่ ใช่ อันนี้สำคัญมาก
โจอี้เคยเห็นไหมอ๋อมันจะมีลูกเหล็กข้างในแล้วเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวแล้วมันมีไม่เท่ากันไหมพี่
มีค่ะ
แล้วทำไง
ถ้ามีเราก็เดินไปแจ้งฝ่ายผลิตอะค่ะให้เขาสุ่มตัวอย่างมาใหม่ค่ะ
เดินไปแจ้ง
ใช่
เฮ้ยทำไมทำไม่เท่ากันวะ
ถูกค่ะ
ทำไมทำแบบนี้รู้ว่าการตรวจมันเหนื่อยมันต้องมีแบบบ้างแหละเพราะว่าผลิตวันหนึ่งมันเป็นล้านขวดเนาะอันไหนที่ไม่ได้มาตรฐานเราก็ต้องคัดออก
ถูกต้องค่ะค่ะ พอ QA ตรวจใช่ไหมคะ ฝั่งนี้จะเป็น QC นะคะ QC เขาจะตรวจวัดคุณภาพ
QA ย่อมาจากคำว่า
Quality Assurance นะคะ
Quality Assurance
การประกันคุณภาพ
การประกันคุณภาพ
ค่ะ
ปุ๊บ QC ย่อมาจากว่า
Quality Control ค่ะอันนี้ควบคุมคุณภาพ
Quality Control หรือว่าการควบคุมคุณภาพ ซึ่งเขาตรวจอะไรครับ
จากที่เราไปดูห้องผสมเมื่อกี้เราจะได้น้ำผลิตภัณฑ์นะคะ QC จะต้องมาทำการตรวจเช็คค่าคุณภาพว่าได้ตามสเปคหรือไม่
อ๋อนี่เป็นตรวจ
นะคะ
pH ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเช็คค่าความหวานนะคะเปอร์เซ็นต์กรดแล้วก็วัดค่า pH ด้วยแต่ว่าตัวที่สำคัญในเรื่องของกฎหมายก็คือในเรื่องของค่า pH นะคะเพราะว่าใช่ค่ะตัวนี้มันจะ
pH ค่าความด่าง
ค่า pH ใช่ค่ะคือ
อันนี้คือค่าจริงนะครับค่าจริงนะ
ค่า pH
ไอ้ที่5 5 6 6เมื่อกี้คือน้ำหนักของคนทำ
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่คนดูได้อะไรไปเยอะมาก
อันนี้มันคือน้ำ
<laughs> ผมยังไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าเอาแบบว่าคือทุกอย่างทุกกระบวนการเขามีทั้ง QA แล้วก็ QC เนาะตรวจวัดทุกอย่างตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ไปจนถึงทุกอย่างอะตรวจหมดอย่างยอดเยี่ยมมากๆ
ใช่
โจอี้อยู่ไปอยู่มาเหมือนหมอเหมือนกันนะตอนนี้
ไม่ผม
เหมือนมากเลย
ชอบอะไรที่แบบเทลงไปแล้วเหมือนโดนตรวจฉี่อะตอนสมัยก่อนผมเป็นแบบนี้หยอดใส่เครื่องตรวจฉี่ไว้ตำรวจโบกไง
ทำไมอะ
แล้วฉี่ใส่แก้วเล็กเงี้ยแล้วก็ไปมันก็มีเครื่องตรวจฉี่หยอดลงไป
เปลี่ยนสี
โดนเลย
ใครเห็นหน้าเอาละเดี๋ยวนี้พอมีชื่อเสียงอะตำรวจตรวจ
ก็ตรวจเหมือนเดิม ตรวจหนักกว่าเดิมอีกต่อไปไปห้องไมโครนะครับ
ก็
อันนี้อะไรห้องรับตัวอย่างเหรอครับโอ
ใช่ค่ะ ผลิต้ภัณฑ์ทุกๆอาคารผลิตนะคะเรามีทั้งหมด4อาคารผลิตทุกๆรายการผลิต QC จะเอาตัวอย่างมาส่งตรวจเชื้อนะคะที่ห้องไมโครว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอะค่ะปลอดเชื้อแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคทั้งหมด
สวย
ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าผมเหมือนเคยเห็นคนเมื่อกี้อยู่ตรงห้องหนึ่งนะ
เขาเป็น
เอ้า
QA ค่ะเป็นหัวหน้า
วิ่งงาน
ทำทุกอย่างแล้วเนี่ย
เหมือนวิ่งงานเหมือนแบบเอ็กต้าน้อยป่ะ
<laughs> ไม่ใช่เขาทำงานจริงๆเขาดูหลายส่วนแต่ว่าพอถ่ายเขาวิ่งไงแต่วิ่งมา3ห้องแล้วนะ
อ๋อ ว่าเอ็กต้าน้อยใช้แบบประหยัดงบ
ห้องรับตัวอย่าง
ค่ะอันนี้ค่ะตัวอย่างก็จะมาส่งเนี้ยค่ะ
มันคือ
อ๋อไม่ใช่ไก่นึกว่าไก่
แอลกอฮอล์ค่ะฉีด
ขอโทษ
ค่ะได้ทาง QA เขาก็จะ run number ค่ะตัวอย่างที่มาส่งตรงนี้
ทุกแบท
ทุกแบบค่ะ
ทุกลายผลิต
อันนี้คือทานได้หรือยังครับเนี่ย
ก็พอผลผ่านก็สามารถทานได้
เอาผมขอถามแบบจริงจังอะไรขายดีที่สุดรสไหนขายดีที่สุดในดีโด้
ให้ผมเดานะ
ตอบได้แน่นอน
รสที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นรสส้ม
ส้ม
ผมว่ารสส้มน้ำผึ้งสายน้ำผึ้ง
ผมว่าส้มสายน้ำผึ้ง
ส้มจริงๆแล้วอร่อยทุกตัวนะคะแต่ถ้าบอกว่าตัวเด็ดเลยก็คือส้มสาย
มันเป็นรุ่นแบบ original
คือชูโรงนำโลงเลยผมไม่แปลกใจเลย
และรุ่นไหนเป็นรุ่นแรกสุด
แรกสุดคือรุ่นไหนแรกสุด
จริงๆเปิดตัวก็ส้มสายน้ำผึ้งนี่แหละ
ส้ม
อ๋อ
เมื่อกี้คุยกับทางทีมงานทางผู้บริหารเขาบอกว่าเปิดมานะ5 รสสมัยแบบ30 ปีที่แล้วปัจจุบันก็คือเยอะแยะไปหมดนะมีแบบเมลอนมีลิ้นจี่มีนู่นนี่นั่นองุ่นแล้วมีแบบบางอันที่มันเป็น
อะไรที่มึงไม่อยากทำมึงก็ไม่ต้องทำก็ได้ มึงยืนพักเฉยๆก็ได้
พอโรงงานเขาใหญ่มากใช่ไหมคนดูก็ต้องใส่ใจสภาพแวดล้อมข้างๆด้วยครับชอบมากนะพลังงานส่วนหนึ่งเนี่ยก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ครับและอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้หลายคนน่าจะไม่เคยเห็นครับเขาเรียกว่าอาคาร boiler เป็นแหล่งพลังงานของการผลิตนี่คือถ่านหินที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงโคตรเท่อันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับก็คือใช้ถ่านหินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพลังงานหลักนะครับเป็นภาพที่แบบโคตร cinematic อะ
อย่ามาเล่นกับไฟ แล้วร้อนจะไม่ดีฉันก็จะไม่ปลอดภัย
โคตรเท่ <laughs> ซึ่งอันนี้นะครับเขาก็มีการควบคุมมลพิษทางอากาศด้วยนะครับซึ่งมีการตรวจสอบคุณภาพทุกปีนะครับชอบตรงเขาโอ้โหมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับบ้านผมเพิ่งติดมาและนอกจากอากาศเนี่ยก็บำบัดน้ำเสียด้วยครับถ้าโรงงานใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ต้องมีน้ำเสียออกมานะเขาก็จะมีบ่อบำบัดต่างๆมีหลายบ่อเลยจนบ่อสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบว่าค่าน้ำที่บำบัดมาแล้วเนี่ยปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับเล่าเพลินๆนะครับไปกันต่อ
และนี่นะครับคือห้องที่น่าจะอลังการที่สุดแล้ว
ตายแล้วคนดูจ๋าผมชอบภาพนี้มากๆนี่คือถ้าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการผลิตแล้วนะครับคือการติดฉลากนั่นเองครับเขาก็จะแยกลายกันนะครับมีรสลิ้นจี่ฝั่งหนึ่งนะแล้วก็รสส้มฝั่งหนึ่ง
พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับเด่นชัยครับ
อันนั้นพี่เด่นชัยนะครับออกมาสดใสเหลือเกินอันนี้คือ
อันนี้เป็นโซน packing นะครับ packing ก็คือ packing
ติดฉลาก
ใช่ครับหลังจากบรรจุปิดฝามาแล้วก็จะมาเข้าสู่โซนนี้เป็นโซนสุดท้ายก่อนที่จะบรรจุลงลัง
เราเห็นแบบนี้ครับวันหนึ่งเนี่ยออกมาประมาณกี่ขวดครับ
7-8 แสนขวดนะครับ
7-8 แสนขวด
ใช่ครับ24 ชั่วโมงครับเราเดินกันไม่มีวันหยุดเลยครับ
นาทีหนึ่งนี่ออกมากี่ขวดครับ
600 ขวดครับ
600 ขวด
100 ขวดต่อ1 นาที
นาทีหนึ่งนะครับออกมาแบบ
เนี่ยเห็นแน่นๆอย่างเงี้ยครับแน่นๆเต็มสายพานเนี่ยครับ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเครื่องสวมฉลากครับถัดไปก็จะเอาฉลากครับสวมลงไปในขวดนะครับแต่ว่าเราแบ่งออกเป็น2เครื่องเพราะเครื่องหนึ่งทำความเร็วได้300 ขวดต่อ1 นาที
ฉลากม้วนหนึ่งเนี่ยประมาณ
43,000 ชิ้นครับ
43,000 ขวดนะในม้วนตรงกลมที่เราเห็นเลยนะครับเราจะเห็นว่ามันจะแบบบางเครื่องมันจะแบบควันขึ้นนะควันขึ้นเพราะว่ามันยังมีความร้อนอ๋อเราจะเห็นว่าขวดมันจะยังอุ่นๆอยู่
ยังอุ่นๆอยู่ครับก็ประมาณ 45 องศาถึง 50 องศา
แล้วก็มาบรรจุใช่ไหมแต่นี่ที่ผ่านการ cool down กันแล้ว
ถูกต้องผ่านการ cool down ครับ
ตอนแรกแปลว่าตอนแรกมันจะร้อนจี่เลย
ถูกต้องครับเราบรรจุที่ 68 ถึง 70 องศาครับไม่ต่ำกว่า 68 องศา
ร้อนแล้วเกือบเดือดนะ
ก็ร้อนครับ
เนี่ยพอเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาเป็นติดฉลากออกมาแล้ว
ติดฉลากเสร็จแล้วครับเราก็จะมา shrink pack shrink pack เป็นแพ็ค6ขวดแพ็คก็จะมี6ขวดครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือดื่มได้แล้วทุกอย่าง
ให้ครับดื่มได้แล้วครับดื่มได้แล้ว
เฮ้ยชอบอ่ะในการแบบดื่มจากลายผลิตเลย
แต่ว่านี้จะอุ่นๆนะครับปกติเราก็จะดื่มกันแบบเย็นๆ
มันสดๆเนาะมีความสด
ดีดีมากชอบในการทัวร์โรงงานมากมันแบบเวลาคนเป็น perfectionist ดูอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันฟินอ่ะมันมีระเบียบดีอะตอนนี้ก็มีคนร้อนนั่งอยู่ตรงนี้เป็นไงบ้างเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมาทัวร์โรงงาน
พอใจมากครับเพราะว่าได้เห็นขั้นตอนของแบบตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นจนถึงแบบไปถึงเข้าไปผู้บริโภคเราก็กินมาตั้งแต่เด็กก็มาดูเขาผลิตก็เป็นอะไรที่ยอดและยอดเยี่ยมมากครับคุณ ประธานท่านประธานท่านประธาน
คือด้วยความที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็จะรับรู้ถึงบทบาทของการที่จะนำเสนอว่าจะทำอย่างไรให้คนมาทาน จะทำอย่างไรให้คนได้เห็นดีโด้มากขึ้น เรามาในฐานะพรีเซนเตอร์ที่มาเยี่ยมโรงงานอ่ะมันทำให้เรารักดีโด้มากขึ้น ว่ากรรมวิธีต่างๆ กว่าจะมาเป็นดีโด้ขวดหนึ่งมันไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ มันคือการคับคั่งด้วยผลผลิตที่มาจากระดับพรีเมียมเนี่ยเห็นไหมพอพูดแล้วมันหลักการเยอะก็เลยไม่อยากพูด
ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับท่านประธานผมไม่ใช่แม่คุณผมเป็นภูมิใจแล้ว
ได้เปรียบทุกคนมาก ทุกคนจะได้กินดีโด้จากการที่ต้องไปซื้อ วันเนี้ยผมได้กินดีโด้จากเพิ่งแปะสติกเกอร์ เพิ่งแปะสติกเกอร์เพิ่งติดฝา ล่าสุดพนักงานเพิ่งทะเลาะกับเมียเนี่ยก็มาทำงานเนี่ยผมได้เปรียบ
มันเกี่ยวอะไรวะ
ไม่เกี่ยวเลยอันหลัง ขยับมันบังกล้องเลย
ตอนเดียว
โอ้ย
กินแบบพรีเซนเตอร์คอยขวดนะครับ
ดีโด้ส้มสายน้ำผึ้งอร่อยทึ่งอึ้งทุกดิ้ง
ผมชอบโฆษณามากเลยที่ตะโกนตะโกนนะต้องพูดอะไรนะอะไร
ดีโด้สดชื่นม่วน
สดชื่นมื่น
ตื่นมากิน ดีโด้
เนี่ยในโฆษณาแบบนี้เลยตอนแรกก็แบบเห็นผ่านตาไปแบบก็ไม่ได้สนใจใครว่าแม่งตะโกนออกทีวีอ๋อไอ้สองคนนี้นี่เองแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองกินดู
แล้วก็บรรจุลังมาแบบนี้นะครับ ส่งทั่วโลก อุ้ยนี่ผมชอบอันนี้มากครับ เหมือนแขนไอรอนแมนโทนี่สตาร์คช่วยยกจัดเรียงนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในโกดังนะครับ ซึ่งโกดังใหญ่โคตรๆโอ้
เราก็จะมาโอ้โห
หมดเนี่ย
มาเก็บไว้ในโกดังนะครับ
ใช่ครับ
เยอะมาก
ขายใช่
เยอะมาก
อันนี้แค่บางส่วนนะครับ อันนี้แค่บางส่วน
ผมว่าไม่ได้มีแค่โกดังเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มี2โกดังครับมันมีโกดังใหญ่อีกโกดังหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อันเล็กนะเนี่ย
อันนี้อันเล็กครับเก็บได้ประมาณ 300,000 หีบ
เดี๋ยว 300,000 หีบหีบละกี่ขวดครับ
หีบละ24 ขวด
300,000 คูณ24คนดูคิดไวๆคนดูช่วยคิดหน่อยในนี้นะครับมีดีโดอยู่7,200,000 ขวดนะครับก็คือถ้าเอามาเป็นปริมาณเนี่ยก็คือน่าจะได้หลายสระว่ายน้ำอยู่น่าจะได้ทะเลหนึ่งอะทะเลน้ำส้มดีโด้ครับเยอะมากนะ
ใช่ครับที่2ไร่ผลิตเฉพาะอาคารนี้
2รายรวมกันผลิตได้1 ล้านขวดนะครับแล้วก็มาสต็อกไปตรงนี้นะมี7 ล้านขวดนะครับแล้วนี่แค่โกดังเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะมีอีกโกดังหนึ่งที่เป็นโกดังใหญ่ด้วยบ้าจริงๆอันนี้ผมเห็นนอกจากในไทยนะในทุกทั่วภูมิภาคตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเนี่ยก็มีขายอยู่แล้วนะร้านชำอะไรก็มีหมดเนาะแต่ว่าผมเคยไปเห็นที่ลาวก็มี
ถูกต้องครับที่ลาว
มีพม่าเคยเห็น
ใช่ครับ
พม่า
ก็ชอบ
แต่ว่าในอาเซียนมีหมด
มีหมดครับฟิลิปปินส์มาเลเซีย
อ๋อเหรอ อ๋อมีหมดเลยนะแล้วก็เห็นเมื่อกี้คุยกับพี่ทีมงานบอกมีที่เกาหลี
มีส่งไปเกาหลีด้วยครับ
มีเกาหลีมีอเมริกาด้วยครับแปลว่าจากน้ำส้มของคนไทยนะครับที่เริ่มต้นจากที่เรากินอ่ะขวดละ3 บาท 5 บาทตอนเด็กๆที่ฟันน้ำนมผมหลุดซี่แรกด้วยการแงะนะปัจจุบันนะครับอันนี้รสชาติพัฒนาขึ้นแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกแล้วนะครับอันนี้ผมชิมสารภาพเลยนะไม่ได้กินมานานจนมาทัวร์โรงงานพอกินเข้าไปปุ๊บเฮ้ยรสชาติเขายอดเยี่ยมมากนะราคาแค่10 บาทนะครับพอกินเข้าไปมันไม่ได้หวานแหลมเนาะแล้วก็กลิ่นส้มอะไรเนี่ยคือเขาพัฒนามาแบบยอดเยี่ยมมากๆครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยที่ได้กินทั่วโลกได้กินดีโด้แล้วก็อยากให้ลองครับแช่เก็บในตู้เย็นไว้ก็รับแขกได้ดีดื่มเวลาที่กระหายแล้วก็เวลาที่ร้อนๆนะ
ใช่ครับ
มันยอดเยี่ยมมาก
เหมาะมากครับ
ใส่เป็นบล็อกน้ำแข็งทำเป็นไอติม
สุดยอดเลยครับ
น้ำส้มสัญชาติไทยต้องดีโด้ครับ
ตั้งแต่มาเลยนะครับจนแบบดูเสร็จเนี่ยผมประทับใจนะโคตรว้าวเลยครับน้ำผลไม้ราคาแค่หลักสิบเนาะคุณภาพการผลิตของเขาเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยล้านยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็คือเรากินมาตั้งแต่เด็กนะก็เหมือนเห็นเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่เขาเจริญเติบโตขึ้นมาแบบน่าชื่นชมแล้วก็น่ายินดีนะครับ up look ใหม่นะทั้งด้านนวัตกรรมการคัดสรรวัตถุดิบกระบวนการผลิตการควบคุมคุณภาพแล้วก็ถูกส่งออกไปทั่วโลกเลยนะครับรสชาติอร่อยนะแล้วก็เห็นการผลิตมาพร้อมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ชื่นใจแล้วก็ผมยังไม่ได้ลาน้องๆ2คนเลยนะครับวันที่ไปถ่ายชุลมุนแล้วก็แยกย้ายกันไปเลยครับขอบคุณด้วยนะทั้งโจอี้แล้วก็เบิ้ลนะครับน่ารักมากเลยไว้มาเที่ยวกันอีกถือว่าดีโด้เขาได้พรีเซนเตอร์ดีนะครับเหมือนเป็นการ up look ใหม่ให้มัน fresh กว่าเดิมเนาะซึ่งตอนนี้เขาก็มีแคมเปญนะครับดีโด้ up look ใหม่สดชื่นสะใจม่วนๆนอกจากปรับฉลากใหม่ให้เก๋กว่าเดิมแล้วนะก็ยังมีแคมเปญเศรษฐีดีโด้ครับเศรษฐี4ภาคที่จะมาแจกทองทุกภาคโดยทุกภาคที่โจอี้กับเบิ้ลเขาพูดเอาไว้แหละครับก็ไปติดตามได้ในเพจของดีโด้เนาะไหนคนดูคนไหนเคยกินดีโด้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่บอกกันหน่อยนะครับและดูโรงงานของเขาจบแล้วรู้สึกยังไงนะครับพิมพ์คุยกันกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยนะจ๊ะรอบหน้าอยากให้พาไปไหนก็พิมพ์มาและนี่คืออาสาพาไปหลงบุกโรงงานดีโด้